สวัสดีค่ะ แม่น้องหมวย ตอนบ่ายๆขึ้นขี่มันพึ่งแล้วนะคะมื้อนี้ ให้ลูกๆเอาไปส่งลูกค้า นะคะ ขี่มันรอบนี้ก็เต็มพิกัดนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งได้นะคะ เต็มเลย ลูกชายสองคนนะคะ ไปลงขี้มันให้ลูกค้า รอบนี้ก็หลายนะคะ คุณพ่อเพิ่นก็สิไปเบิ่งงานนำลูกนะคะย่านลูกลงบ่แล้วมื้อนี้ เพราะว่ามันหลายเนาะ อัดเต็มรถไปเลยมื้อนี้ พ่อเพิ่นก็สิไปลงซอยกัน เพิ่นสิ ย้านฝนตกค่ำ อัดสามไปเลยค่ะสามพ่อลูก อ่า ไปแล้ว ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็อยู่กับน้องฟ้าเดียเนาะอยู่หลังบ้านพุ่นละเมื่อนี่ขึ้นขี่มันแล้ว พ่อเพิ่นก็ไปส่งขี่มันกับลูกชายแม่ก็สิอยู่กับน้องฟ้าเดีย เพิ่นเก็บปากเพิ่นตกเตียงเมื่อคืนนี่ <laughs> นอนเป็นบ้านนอนตกเตียงน้องฟ้าเดียก็ได้นะคะ ส่วนน้องหมวยเพิ่นก็นอนตื่นกำลังอาบน้ำอยู่ คุณแม่ก็สิอาบน้ำก่อนขึ้นขี่มันซอยลูกๆหัวตะแล้วเนาะ ค่ะ วันนี้สิพามาเบิ่งโรงเรือนตรงนี้ก่อนคุณพ่อเพิ่นสร้างกันแล้วแล้ว มื้อนี้ก็บ่ได้ออกตลาดนะคะอีกสองมื้อก็สิได้ออกตลาด นะคะไม้ไผ่คุณพ่อก็ไปตัดไม้ไผ่กับลูกชายมา ตัดมาสิสิมาเฮ็ดโรงเรือนพวกนี้เนาะ ตัดมาแต่ก็ได้หลายเติบนะคะ ได้หลายเติบไม้ไผ่เฮา รอบนี้คุณแม่เปลี่ยน เฮ็ดแบบโค้งนะคะ หลังคาเฮ็ดแบบโค้ง เฮ็ดแบบโค้งแบบโค้ง อ่าหน้าจั่วกับปกติแต่ว่า หลังคาเฮ็ดแบบโค้ง อ่อนๆจักหน่อยนะคะ อ่า อันนี้โรงเรียนนี้เขาก็ได้เป็นปีพุ่นนะคะเฮาหนึ่งเฮ็ดไว้แน่นๆได้เป็นปีเปลี่ยนกับเปลี่ยนแตะผาเนาะ ส่วนมันเฮาก็เริ่มเกิดแล้วนะคะแต่ว่าก็แรงคักสิสู้แรงไหวบ่บุ คุณแม่ว่า ใบอ่อนๆกำลังแตกใบค่ะแม่นฝนตกมาอีกจักรอบหนึ่งนี่ ติดดีขนาดเลย ค่ะบรรยากาศบ้านนอกเฮาเนาะ อ่า อันนี้ก็ยังแต่รอซื้อผ้า มาคลุม อันนี้ก็สิซ่อมแซมเรานี่กับก็ขึ้นเราใหม่เนาะ รอบนี้ก็สิได้ งานก็สิได้เดินเร็วอยู่หรอกค่ะเพราะว่าลูกชายปิดเทอมทั้งคู่เนาะ อ่า เขาก็เร่งขึ้น ค่ะ วันนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้าขอบคุณ เอฟ ซี นะคะทุกกำลังใจตีส่งให้คุณแม่เนาะกับน้องหมวย เอฟ ซี เพิ่นก็โทรสายตรงมากกับมี่นะคะบางคนเพิ่นก็มาจากกรุงเทพก็ไปพ้ออยู่ตลาดนัดเนาะเพิ่นก็ให้กำลังใจคุณแม่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะคุณแม่ก็ประคับประคองน้องเพิ่นอยู่ตอนนี้เพิ่นก็ดีขึ้นมาหลายค่ะ ดีขึ้นมาหลายส่วนมากสิกินนอนกินนอนละตอนนี้ ค่ะก็ออกมาย่างแน่นิดหน่อยบรรยากาศเพิ่นฮ้อนเพิ่นบ่อยากออกฮอดห้องเพิ่นละอ่ะอยู่ในห้องเพิ่น ตอนนี้ก็เพิ่นก็กินข้าวนอนแซ่บค่ะ มีอ่า ไข่ขึ้นอ้วนขึ้นแน่จักหน่อยค่ะ บางคนกินหลาย เดี๋ยวเพิ่นอาบน้ำแต่งตัวแล้วคุณแม่สิอัปเดตอากาศให้เบิ่งนะคะ ค่ะไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ